สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสพาทุกท่านมา ชมนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ซึ่ง เก็บไว้นะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธปืนชนิดต่างๆนะครับเก็บไว้ให้ศึกษาที่ ป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ครับที่เห็นก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ นี่ก็เป็นปืนยิงรถถังนะครับสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ล้อสนามนะครับ นี่ก็เป็นปืนขนาด เจ็ดสิบห้าทับสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ เป็นอาวุธปืนเก่าแก่นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ หลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เยอะมากมายเลยนะครับที่เห็นนะครับ นี่คือปืน ขนาด สี่สิบทับสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับแท่นคู่นะครับ นี่คือ ปืนขนาด เจ็ดสิบห้าทับห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ มีรายละเอียดบอกนะครับ เก็บรักษาไว้นะครับอย่างดีนะครับที่ ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ บริเวณนี้เป็นแถวเป็นแนวยาวเลยนะครับ สวยงามมากนะครับบริเวณนี้นะครับ อาวุธปืนนะครับ บริเวณนี้เป็นปืนกลนะครับขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เยอะมากเลยนะครับหลายขนาดนะครับอยากดูอยากชมต้องมาดูด้วยตาตนเองนะครับที่ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ก็เป็นปืนขนาด เจ็ดสิบหกจุดยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ นี่ก็ขนาด เจ็ดสิบหกทับสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่ขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลลิ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ บริเวณนี้เป็นปืนกลขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ นี่ก็เป็นปืนกลนะครับ สี่สิบคูณสี่ สี่สิบทับสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายขนาดนะครับ นี่เป็นปืนกลแบบล้อสนามนะครับ ตัวนี้เป็นปืนกลขนาด เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ล้อสนามนะครับ แบบล้อสนามก็มีหลายขนาดนะครับ ตอร์ปิโดก็มีหลายขนาดนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เป็นทุ่นระเบิดนะครับ แบบหมวกแขกนะครับ เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ เก่าๆนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ดูบรรยากาศรอบๆกันอีกครั้งนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นปืน หลายรุ่นหลายขนาดนะครับ เก็บรักษาไว้นะครับ ให้ได้ชมได้ศึกษากันนะครับ ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ครับนั่นก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ เก่าๆนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เก็บรักษาไว้นะครับ ให้ ศึกษานะครับที่ ป้อมพระจุลจอมเกล้า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ